너밖에 없어 save me now me now.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Channel Fanta ซ่านะครับผม วันนี้ก็จะมีมารีวิวเรื่องการเลี้ยงเป็ดนะฮะ เลี้ยงยังไงนะฮะ ให้อาหารยังไงก็ดูดูกันเลยครับ นี่นะครับเป็ดเป็นประเภทเป็ดเทพนะฮะ ก็จะมีลูกไก่ตัวหนึ่งเห็นไหมฮะอยู่ตรงข้างหน้าแม่เป็ด นี่นะฮะลูกไก่ลาย ลมแรงมากเลย อาหารที่ใช้ก็จะเป็นอาหารแบบข้าวนะ ให้เขาเขาจะมีความคุ้นมาก เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะฮะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นพี่นะฮะ รุ่นพี่กว่าคอกเมื่อกี้นะ ก็ยังเหลืออยู่สองตัวนะ นี่ครับ คุ้นมาก สามารถจับเล่นได้เลย ดูความคุ้นของเขานะฮะ เวลาเราเวลาผมกินข้าวนี่ ผมจะให้แบบ เวลาผมกินข้าวเหนียวเนาะเขาจะมาแบบ วนๆอยู่แถวๆตรงแถวเตียงตรงเนี้ยฮะพอเวลาเขาวนๆอยู่ใช่ปะแล้วก็ยื่นให้เขานะเขาจะจะจิกกิน นี่ก็เป็นการเลี้ยงเป็ดนะฮะ ให้มันคุ้นนะฮะ โดยข้าวที่ใช้ก็จะเป็นข้าวเหนียว ใส่น้ำมั่ง แล้วก็ เป็นพวก ข้าวเจ้ามั่งนะฮะ คือหุงเผื่อไว้เยอะๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็ดตัวผู้นะ นี่ฮะ ตกใจกล้อง ฮะ นี่ฮะจับมือเดียวด้วย ขอบคุณมากนะฮะเป็ด ตัวนี้นะ เป็ดประเภททุกตัวนะ ผมพาไปดู ตัวดำสีดำดีกว่านะฮะ ไปนี่นะฮะทุกคนนี่ผมเดินเข้ามาใกล้ใกล้ๆคอกละ ดูนะฮะ นี่ฮะเขาจะมีความคุ้นแบบนี้เลย นะฮะ ดูมีกี่ตัว ตรงนั้นหนึ่งสอง สามสี่ ตรงนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกตัวนะ จะมีสิบเจ็ดกับไก่ จะมีไก่ตัวเล็กอยู่ข้างนอกนะฮะ ดูนะ ดู สามารถจับได้เลยดูดิ กำลังคุ้นนะฮะ แต่เราจะไม่ได้เลี้ยงแบบปล่อย จะเลี้ยงแบบ โดยธรรมชาติของเขาอะ ทางคอกทำคอกให้เขานะฮะ เพราะว่าเขาโตกว่านี้แล้วเขาก็ว่อน บ้านผมอะ แล้วผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านผมดีกว่ามาครับ ทุกคนเป็นไงบรรยากาศครึ้มลมแรง นะฮะ ลมแรงมากครึ้ม ครึ้มแบบโอเคอะ ครึ้มมากเลย นะฮะบรรยากาศดีมาก อืมจับสิลูกนี่ฮะบรรยากาศ ครึ้มครึ้ม ครึ้มฝน เมื่อคืนนี้ก็ตก ตกแรงมากเลย บรรยากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นเอง นี่ก็เป็นบ้านของผมนะฮะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ หากใครชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะฮะในช่องนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ